สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าเรื่องจริงเลยนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับคุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับแห่งหนึ่งนะครับในประเทศไทยนี่แหละนะครับแล้วก็พี่ท่านนี้นะครับก็อยู่ในคอร์ส ICP Plus ของผมอยู่ด้วยนะครับก็นะครับหลังจากที่เราได้คุยกันเนี่ยผมก็พบว่าพี่ท่านนี้นะครับมีพอร์ตการลงทุนนะอยู่ประมาณเกือบ10 ล้านบาทนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าวันที่ได้คุยกันนะครับวันนั้นน่ะติดลบอยู่ประมาณ1.5 ล้านได้มั้งครับประมาณนั้นนะครับประมาณ1.5 ล้านนะครับก็อยู่ประมาณสัก 15% นะครับติดลบอยู่ประมาณสัก 15% นะครับแต่สิ่งที่ผมพบมากกว่านั้นก็คือว่าในขณะที่พอร์ตเขาประมาณนี้นะครับเขาถือหุ้นอยู่ทั้งหมด80กว่าตัว ชัดไหม80กว่าตัวนะครับถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่ทีเนี้ยประเด็นคือว่าจำนวนตัวไม่ได้มีผลสักเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้หุ้นที่ถือมากกว่านะครับที่ทำให้เขาติดลบมากมายขนาดนี้ในขณะที่พี่ท่านนี้นะครับเล่นหุ้นหรือลงทุนในตลาดหุ้นมามากกว่า 7-8 ปีนะครับนั่นหมายความว่าเขาเริ่มลงทุนไปประมาณปี 2011 2012 อ่ะตีว่าแถวนั้นนะครับณวันนั้นเนี่ยตลาดหุ้นเพิ่งจะอยู่ประมาณ 800 ถึง 900 จุดเองนะครับ อยู่ประมาณ 800 900 หรือประมาณ 1,100 แถวๆเนี้ยผมจำตัวเลขไม่ได้แบบเป๊ะๆนะประมาณ 1,000 บวกลบแล้วกันทั้งที่เขาเริ่มลงทุนน่ะตอนปี 2011 2012 นึกออกไหม ในขณะที่ตลาดหุ้น 1,000 จุดอ่ะแล้ววันนี้มันขึ้นมา 1,800 หรือปัจจุบันนี้อยู่แถวประมาณ 1,600 เขาควรจะเท่าไหร่ครับเขาควรจะกำไรมหาศาลถูกไหมครับ เพราะว่าเขาซื้อหุ้นในตอนที่ดัชนียังต่ำอยู่ ถูกไหมมันขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งอ่ะแต่ทำไมพอร์ตเขาถึงติดลบ 15% หลังจากที่เราได้คุยกันได้ปรับจูนแนวคิดกันทั้งหมดแล้วผมก็ได้สอนพี่เขาไปทั้งหมด3เรื่องนะครับที่สามารถทำให้พอร์ตของพี่คนนี้นะครับกลับมาเขียวหรือกลับมาบวกครั้งแรกได้ในรอบ8ปีหลังจากที่เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันในคอร์สนี้ประมาณแค่ ไม่กี่เดือนเท่านั้นนะครับเพราะว่าพี่ท่านนี้เข้ามาในคอร์ส ICP Plus เนี่ยประมาณปลายปีที่แล้วปลายปี 2020 นะครับคือประมาณสัก ผมจำไม่ได้ว่าเดือนไหนนะประมาณเดือน 8 9 10 11แถวๆเนี้ยนะครับแล้วเราก็ได้มีโอกาสคุยกันนะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้ก็คือ3เรื่องต่างหากที่ผมได้แนะนำให้พี่เขาทำนะครับข้อแรกครับ มาดูนะ ข้อแรกนะครับผมบอกพี่เขาว่า วันนี้สิ่งที่พี่ต้องทำอันดับแรกเลยนะคือเอาหุ้นออก ง่ายๆครับเอาหุ้นออกมันฟังดูเหมือนง่ายนะแต่มันไม่ง่าย process มันไม่ง่ายเอาหุ้นออกหมายความว่าอะไร ไม่ได้หมายความว่าเขามีหุ้นเยอะเกินไป80ตัวเยอะเกินไปไม่ใช่นะครับอาจจะไม่ใช่แบบว่าต้องเอาหุ้นออกเพราะว่า80ตัวมันเยอะเกินไปจะต้องเหลือให้เสียเหลือ10ตัวอะไรแบบนี้ผมบอกไม่ใช่ครับ แต่ หลักการเอาหุ้นออกของผมก็คือว่า 1พี่ต้องเอาหุ้นดี แต่วันนี้ราคาแพง กว่า มูลค่า ออกจากพอร์ตไป เหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าการที่ เขาถือแต่หุ้นดีแต่วันนี้ราคามันจะเต็มมูลค่าแล้วแต่เขาไม่รู้ตัวว่ามันเต็มมูลค่ารู้ไหม มันมีโอกาสที่ราคาหุ้นเหล่านี้มันอาจจะ dilute ลงได้อีกหรือลบลงมาได้อีก 30% 50% เมื่อไหร่ที่เรามีหุ้นดีแล้วมูลค่าเนี่ยมันแพง นะครับสิ่งที่เราควรทำคือการขายหุ้นเหล่านั้นออกมาอย่าไปถือมันเพราะไม่งั้นเราจะมีโอกาสที่พอร์ตเราจะติดลบมหาศาลได้สิ่งที่ต้องทำคือเอาหุ้นดีแต่ราคาแพงกว่ามูลค่าออกจากพอร์ต switching มาถือเป็นเงินสดครับ เห็นภาพไหมเพื่อเอาเงินสดเนี้ยไปลงทุนต่อ นะครับสิ่งต่อมาก็คือให้เอา หุ้นเน่าครับ ไอ้หุ้นที่มันเคยเน่าๆอยู่ในพอร์ตอะหุ้นเน่าไม่ใช่หุ้นที่ลบ 70-80% นะครับ แต่หุ้นเน่าคือหุ้นที่พื้นฐานกิจการมันไม่โอเคมันขาดทุนมาตลอด5ปีที่ผ่านมามันไม่จ่ายปันผลมาตลอด5ปีที่ผ่านมานี่ต่างหากคือนิยามของคำว่าหุ้นเน่าของผม ถูกไหมถ้าหุ้นเน่าอย่าถือครับ นะครับเพราะสุดท้ายแล้ว value นะครับมันจะมีแต่ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆครับและในที่สุดมันจะโดนแขวนหรือ SP suspend ไป นะมันจะทำให้เงินทุนของเราหายไปหมดเลยนะครับหลายคนบอกว่าโหวันนี้มีหุ้นหลายตัวนะถือมาเป็น10ปีแล้วอะแต่ว่าก็ขาดทุนอยู่แบบ 70% 80% แล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆจากก่อนหน้านี้อาจจะเคยขาดทุนอยู่50นะแต่วันนี้มันขาดทุนไป 80% แล้วแล้วหลายคนมันก็มาจะคิดว่าโหถ้ามันติดลบแบบนั้นก็ไม่อยากจะขายออกมาทำใจขายไม่ได้ แต่ในทางกลับกันนะสำหรับผมผมคิดว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราไม่ขายแล้วมันโดน suspend ออกไป เงินเราก็หายไปทั้งก้อนนั้นแทนที่เราจะได้ขายออกมาอาจจะเหลือหมื่น 20,000หรือเหลือกี่พันก็แล้วแต่แต่มันก็คือเงินปะ 10,000 บาทกินข้าวได้กี่มื้อครับ บางคนกินข้าวได้เป็นเดือนบางคนกินได้2เดือน ถูกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะถ้ามีหุ้นเน่าอยู่ในพอร์ตผมจะไม่ถือเด็ดขาดผมจะขายออกมาไม่ว่าจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่เพราะเงินบาทเดียวก็มีค่ามหาศาลครับ นะเพราะฉะนั้นสำหรับผมขายครับ นะ แล้วทำไงครับคีปออกมาเป็นเงินสดเห็นภาพไหมนั่นหมายความว่า พอเราเอาหุ้นที่ดีราคาแพงออกนะครับเอาหุ้นที่เน่า ออกจากพอร์ตเราจะได้เงินสดกลับมา1ก้อนละถูกไหมพักไว้ก่อนพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อมาที่ผม สอนพี่เข้าไปก็คือว่า ให้พี่ เก็บ หุ้นดีครับ นะที่ ราคาต่ำกว่า มูลค่า เอาไว้ครับ เห็นภาพไหมตะกี้เราขายหุ้นดีที่แพงถูกไหมแต่วันนี้ถ้าเรามีหุ้นดีแล้วราคาณปัจจุบันนี้มันต่ำกว่ามูลค่านะครับให้คงถือเอาไว้ ถ้าเราถือแล้วได้ปันผลคุ้มถือเอาไว้นะครับหุ้นดียังไงสุดท้ายแล้วมันจะขึ้นไม่ว่าเราจะมีต้นทุนสูงแค่ไหนก็ตาม ฟังให้ดีนะ ถ้าเราถือหุ้นที่ดีอย่างเช่นสมมุติเราถือหุ้นปตท.ปตท.เนี่ยหุ้นดีแน่นอนคำถามคือจะเจ๊งไหมครับ ไม่มีทางผมบอกไม่มีทางเจ๊งถ้าปตท.เจ๊ง บริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นไทยเจ๊งหมดไหมครับเจ๊งหมด ถูกไหมเพราะฉะนั้นสมมติเรามีปตท.ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามมีต้นทุนเท่าไหร่ก็ตาม ถือไว้ได้เพราะอะไรเพราะ1ปตท.จ่ายปันผลตลอดเวลาปันผลทุกปีปันผลตลอดถูกไหม นะครับราคาหุ้นสุดท้ายกิจการมันโตอะหุ้นที่ดียังไงมันก็โตไปดู record ได้นะครับหลายคนบอกเฮ้ยไปดู record มาในปีที่ผ่านมานะ1ปีที่ผ่านมาราคาไม่ไปไหนเลยมีแต่ลงมีแต่ลงผมบอกว่าก็เพราะเราดูสั้นเกินไปไง ถ้าธุรกิจที่ดีผมมองว่ายังไงมันขึ้นต่อได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีหุ้นดีให้เก็บไว้ราคาต่ำกว่ามูลค่าปัจจุบันเก็บไว้ นะครับอย่าเพิ่งรีบขายออกมาเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะต้นทุนสูงแค่ไหนก็ตามวันนี้ราคามันร่วงไปแต่มันจะกลับมาได้เสมอ เห็นภาพไหมครับ เห็นภาพไหมนี่2ขั้นตอนแล้วนะแล้วขั้นตอนสุดท้ายครับ เมื่อเราได้อะไรครับได้เงินสดกลับมาถูกไหมจากการทำข้อที่1ถูกไหมครับคือหุ้นดีราคาแพงขายออกนะครับหุ้นเน่าอย่าถือแปลงออกมาเป็นเงินสดทั้งหมดเราเอาเงินสดตรงนั้นนะครับกลับมาทำอะไรครับกลับมาซื้อแต่ หุ้นดี มีปันผล ต่ำ กว่า มูลค่า พูดง่ายหรือหุ้นถูกนั่นเองถูกดีมีปันผล กลับมาซื้อหุ้นเหล่านี้เข้าพอร์ต เห็นภาพปะมันจะทำให้สุดท้ายแล้วพอร์ตการลงทุนเราเป็นไงครับพอร์ตการลงทุนของเราเนี่ย เราจะถือแต่หุ้นเกรด A ครับ ในราคาที่อยู่ฐานต่ำๆเห็นไหมครับ พอเรามีหุ้นฐานต่ำๆทั้งหมด ถ้าเรามองเกมยาวใน5ปี10ปีข้างหน้า สุดท้ายแล้วมูลค่าเหล่านี้มันจะขึ้นทั้งหมดขึ้นทั้งพอร์ตเพราะว่าอะไรเพราะเรามีแต่หุ้นดีมีปันผลราคาถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริง เห็นภาพปะซึ่งตรงนี้เราจะต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมหน่อยนะแต่วันนี้ผมอยากจะบอกว่าหลังจากที่ผมได้คุยกับพี่ท่านนี้แล้วบอกว่าพี่เอา3ขั้นตอนนี้ไปทำ เชื่อไหมครับใช้เวลาประมาณ6 เดือนเองนะครับ จากพอร์ตที่ติดลบเหล่านี้ทั้งหมด ทำให้พอร์ตหุ้นของเขากลับมาเป็นบวกได้ในรอบ8ปีที่เคยเล่นหุ้นมา คือพูดง่ายๆว่า8ปีที่เล่นหุ้นมาขาดทุนตลอด แต่วันนี้สามารถกลับมาบวกได้โดยที่ฟังให้ดีนะครับ key ตรงนี้ครับโดยที่พี่เขาไม่ได้นั่งเฝ้าหุ้นเลยแม้แต่วันเดียว นี่คือ key ครับ หลายคนอาจจะแบบอู้กลับมาทำกำไรได้มหาศาลแต่ประเด็นคือต้องเฝ้าไงหลายคนกลับมาเทรดเก็งกำไร นะต้องเฝ้าหุ้นทุกวันแต่ปรากฏก็ขาดทุนก็เยอะแยะไปถูกไหมแต่พี่ท่านนี้ครับไม่ต้องทำอะไรครับทำแค่3ขั้นตอนนี้1คือหุ้นดีแต่แพงออกจากพอร์ต2เคลียร์หุ้นเน่าทิ้งให้หมดนะครับให้พอร์ตเหลือแต่หุ้นดีๆเท่านั้นที่มั่นใจว่าถือไปแล้วมันไม่เจ๊งอ่ะพูดง่ายๆ2คือเก็บหุ้นดีราคาต่ำกว่ามูลค่าไว้ในพอร์ตและสุดท้ายเอาเงินสดทั้งหมด กลับเข้ามา invest นะครับในหุ้นที่ดีราคาต่ำมูลค่าและมีปันผล เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะตัวปันผลนี่แหละคือ key สำคัญนะครับสมมุติอันนี้ผมเผยเคล็ดลับให้เลยนะสมมุติว่าวันนี้เราลงทุนเป็น 100% ของพอร์ต ลงทุนด้วยเงิน 100% เลยนะสมมุติมีเท่าไหร่มี10ล้านก็ลงทุนไป10ล้านเลยอย่างเงี้ย เชื่อไหมครับถ้าเราซื้อหุ้นได้ดีมากพอเลือกหุ้นได้ดีมากพอปัจจุบันอ่ะผมว่าปันผลอยู่ประมาณสัก 5% เฉลี่ย average นะซึ่งมันจะมีหุ้นที่ปันผล 3% 4% 7% 10% บ้างนะครับแต่ว่า average จะอยู่ประมาณสัก 5% นะครับพอ 5% นั่นหมายความว่าเมื่อเขาถือหุ้นผ่านไป1ปีเป็นไงครับถ้าเขาเลือกแต่หุ้นดีมีปันผลนะนั่นหมายความว่าไม่ว่ามูลค่ามันจะลดลงพอร์ตเนี่ยมันมูลค่ามันจะลดลงตลาดมันจะสวิงจะผันผวนแค่ไหนก็ตามแต่ปีต่อไปปี 2022 เป็นไงครับ พอร์ตนี้จะผลิตเงินให้เขาอีก 5% เห็นภาพปะ พอ 5% นี้นั่นหมายความว่าเขาจะมีกระสุนเพิ่มในการลงทุนตลอดเวลา นี่คือข้อดีของการที่เราเลือกหุ้นปันผลครับ มันจะทำให้เราไม่มีทางจนกระสุน เห็นภาพไหมสมมุติเรามี10ล้านเราได้ปันผล 5% เราได้กลับมาเท่าไหร่ครับอีก 500,000 ถูกไหม2ปีเราได้กลับมาล้านนึงละ เห็นภาพปะแต่ในขณะที่เราสามารถลงทุนเราสามารถมีเงินออมทำงานทำธุรกิจอะไรเราเอามาออมลงทุนได้เพิ่มอีกอะ เห็นไหมครับนี่คือข้อดีของการที่เราถือพอร์ตปรับพอร์ตให้เราสมดุลมากๆนะมีแต่หุ้นดี นะครับเกรด A ราคาต่ำกว่ามูลค่า แถมยังมีปันผลกลับมาให้เราทุกปีปีละ 5% แค่นี้ครับพอร์ตเราก็เติบโตมหาศาลครับและนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมพี่ท่านนี้นะครับถึงกลับมามีพอร์ตเขียวได้ครั้งแรกในรอบ8ปี นะครับสรุปเลยนะครับผมอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับ key ง่ายๆครับข้อที่1ครับถ้าคุณอยากให้พอร์ตคุณกลับมาเขียวกลับมาลงทุนได้อย่างสบายใจแล้วเติบโตในอนาคตได้อย่างยาวๆนะครับ1คือ หุ้นแพง นะครับอย่าถือ นะครับ2หุ้นเน่า อย่าเก็บ แล้ว3เลือกลงทุนแต่ หุ้นเลยครับ ถูกดีมี ปันผลครับ แค่นี้ครับทำ3ข้อนี้ให้ได้ พอร์ตคุณจะกลับมาเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครสนใจนะครับที่อยากจะเข้าคอร์สแบบเดียวกันกับพี่ท่านนี้นะครับผมมีคอร์สที่ชื่อว่า ICP Plus นะครับ Investor Club Premium Plus นะครับที่จะเป็นคอร์สที่ผมจะเป็นโค้ชทางด้านการลงทุนให้กับพวกเราเนี่ยแบบส่วนตัวเลยนะครับโดยที่ผมจะทำการคัดหุ้นน่าลงทุนให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับว่าช่วงเวลาไหนมีหุ้นตัวไหนน่าลงทุนอะไรยังไงบ้างณเวลานี้เราควรลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนอะไรยังไงหรือ timing ตอนนี้เราควรลงทุนหรือไม่ควรลงทุนอย่างไรบ้างนะครับจะมีการบอกทั้งหมดในคอร์สนี้นะครับจะเป็นการอัปเดตแบบ real time นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นแผนการลงทุนทั้งหมดของผมเลยนะ นั่นหมายความว่าผม action แบบไหนผมทำแบบไหนผมมี game plan ในการลงทุนยังไงคุณจะได้เห็นทั้งหมดในคอร์สนี้นะครับจะมีการอัปเดตนะครับให้แบบ real time ในทุกๆต้นเดือนนะครับว่าแผนการลงทุนต่อไป next plan เป็นยังไงนะครับผมมองการลงทุนยังไงในเดือนถัดไปในเดือนถัดไปล่วงหน้าเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตหุ้นให้ตลอดเวลานะครับนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถมีแต่หุ้นดีราคาถูกกว่ามูลค่านะครับมีปันผลกลับมาเลี้ยงชีพได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับคอร์สนี้นะครับเราจะคุยกันแบบส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการเรียนผ่านทั้งหมด3ช่องทางนะครับก็คือ LINE กลุ่มนะครับที่ไว้ถามตอบกันได้ตลอดเวลานะครับมี Facebook Group นะครับสำหรับคนที่อยากจะดูไลฟ์สดดูในการวิเคราะห์หุ้นคลิปวิดีโอต่างๆผมจะเอาไปลงใน Facebook Group นะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ LINE ส่วนตัวนะครับที่พวกเรามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรอยากถามแบบส่วนตัวเนี่ยก็สามารถคุยกับผมได้เต็มๆเลยนะครับหรือว่าสามารถโทรมาคุยกันได้ตลอดเวลาที่เราอยู่ในคอร์สนี้ด้วยกันเลยสำหรับคอร์สนี้นะครับจะมีแพ็กเกจ2แบบนะครับคือแบบ1ปีนะครับ 55,000 บาทกับแบบ3ปีระยะยาวแบบอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะครับ 150,000 บาทนะครับแล้วก็ผมมีคำแนะนำอย่างนี้นะครับว่าคนที่เหมาะจะเข้าในคอร์สนี้นะครับ1คุณต้องมีเป้าหมายในการลงทุนระยะยาวจริงๆนะครับ2เงินที่คุณจะมาลงทุนได้ต้องเป็นเงินเย็นอย่างน้อย 5-10 ปีนะครับ3นะครับเงินลงทุนขั้นต่ำหรือว่ามูลค่าพอร์ตเดิมที่คุณเคยลงทุนอยู่เนี่ยควรมีมากกว่าประมาณ 2-3 ล้านบาทนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับถึงจะคุ้มค่ากับการลงทุนในคอร์สนี้นะครับและคอร์สนี้นะครับก็รับสมัครแบบจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าผมจะมี capacity ดูแลจำนวนคนจำนวนสมาชิกเนี่ยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็จะเหลือที่ว่างอยู่ประมาณสัก10กว่าที่เท่านั้นนะครับก็จะเต็มคอร์สเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเข้าคอร์สนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง LINE ID นะครับชื่อว่า Shopkrabb นะชื่อเดียวกับในเพจเลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกับผมเบื้องต้นก่อนก็ได้นะครับที่เบอร์โทร 0812088887 นะครับมี8ทั้งหมด4ตัวนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามเบื้องต้นก่อนได้นะครับว่าเราจะเหมาะกับการลงทุนในคอร์สนี้ไหมนะมันจะ work ไม่ work ยังไงอะไรเงี้ยสามารถคุยกันได้เบื้องต้นก่อนได้เลยนะครับแล้วสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดประสบการณ์การลงทุนดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมีมาเล่าให้พวกเราฟังอีกอย่างแน่นอนนะครับก็กดติดตามกด subscribe กด follow กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างที่เท่าที่มันจะกดได้นะครับในช่อง Channel ชื่อว่า Shopkrabb กันด้วยนะครับมีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับไปตามกันได้เลยนะครับแล้วก็รับรองว่าคุณจะได้แนวคิดข้อคิดวิธีการลงทุนดีๆไปอย่างแน่นอนครับสวัสดีครับ